ให้คลายเครียดคลายเหงาไปบ้าง ก็เป็นหอมของเกาหลี แต่กลิ่นของน้องไม่แรงนะคะเพื่อนๆ กินแล้วก็จะมีรสชาติหวานๆ ลุงโอป้าชอบมากๆเลยเจ้าค่ะ
อันยอง สวัสดีเด้อจ้า
วันนี้เพื่อนๆกินอะไรกัน ส่วนพี่โบคิดอะไรไม่ออกก็ผัดผักนู่นผัดนี่ไปเรื่อยเจ้าค่ะ วันนี้มีแตงกวาอยู่ในตู้เย็น พี่โบคิดเมนูไม่ออกก็เอามาผัดนี่แหละเจ้าค่ะ เวลาปอกแตงกวาเพื่อนๆปอกกันยังไง ของพี่โบนะ ปอกไว้แล้วก็จะเหลือเปลือกไว้ด้วย เหลือไว้แบบนี้เลย เวลาผัดเสร็จกินแล้วโดนเปลือกมันก็กรอบๆดีนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วเวลาหั่นแตงนะ พี่โบก็ชอบหั่นแบบนี้ เพื่อนๆหั่นกันยังไง พี่โบหั่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พี่โบไม่ได้มาแชร์สูตรเคล็ดลับในการทำอาหารนะเจ้าค่ะ เพียงแค่อยากอัดวิดีโอแชร์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆเจ้าค่ะ พี่โบยังไม่ได้มีงานทำ อยู่ห้องก็เหงามากๆเลยล่ะเจ้าค่ะ เวลามีเยอะแยะเลยล่ะเจ้าค่ะ พี่โบไม่รู้จะทำอะไร หันหน้าหันหลังก็เลยต้องอัดวิดีโอนี่ล่ะเจ้าค่ะ ให้คลายเครียดคลายเหงาไปบ้าง นี่ก็เป็นหอมของเกาหลี แต่กลิ่นของน้องไม่แรงนะคะเพื่อนๆ กินแล้วก็จะมีรสชาติหวานๆ ลุงโอป้าชอบมากๆเลยเจ้าค่ะ พี่โบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วันนี้พี่โบจะเอามาผัดใส่แตง เพิ่มความหอมความหวานให้กับน้องแตงสักหน่อย บางครั้งพี่โบก็จะตัดเป็นท่อนยาวๆ มาซอยบางๆอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้อยากจะซอยท่อนๆ ก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ละเจ้าค่ะ ส่วนประกอบองค์ประกอบการผัดแตงของพี่โบก็มีแค่นี้ละเจ้าค่ะ ผัดง่ายๆกินง่ายๆ แตงหนึ่งท่อน หมูหนึ่งหยุบ ต้นหอมนิดหน่อย แค่นี้ก็เป็นมื้ออาหารได้แล้วละเจ้าค่ะ ตอนผัดพี่โบก็จะใส่กระเทียมไปนิดนึงพอเป็นพิธี <laughs> หอมมั่งไม่หอมมั่ง แม่บ้านมือใหม่ นึกอะไรออกก็ใส่ใส่ไปเจ้าค่ะ ผัดๆไปเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง เจียวน้องกระเทียมเสร็จก็ใส่หมูลงไปเลยเจ้าค่ะ หมูหนึ่งหยุบน้อยๆของอีฉัน ใส่พอให้มีสีสันอีหลี ใส่น้องหมูลงไปคนๆให้พอสุก หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้องแตงกับน้องต้นหอมลงไปเลยเจ้าค่ะ ไม่ต้องคิดมาก แล้วอยากจะบอกว่าผัดแตงของพี่โบอยากให้มันมีรสชาติเหมือนผัดเปรี้ยวหวาน พี่โบก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วยเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครทำแบบนี้หรือเปล่า ปกติแล้วพี่โบจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วย แต่ว่ามะเขือเทศวันนี้ไม่มี วันนี้ก็เลยจัดเป็นซอสมะเขือเทศไปแทนเจ้าค่ะ คนๆปรุงๆใส่ผงวิเศษแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้ลุงโอป้าแล้ว วันนี้พี่โบหมดเรื่องเมาท์แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า 나중에 만나요 ปุยปุย